กระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยมอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นหน่วยงานหลัก ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ในการดำเนินการจัดทำผังภูมิสังคม ซึ่งเป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในการขับเคลื่อนการจัดทำผังภูมิสังคมทั่วประเทศ 76 จังหวัด เพื่อให้แต่ละหน่วยงานนำข้อมูลไปใช้ในการกำหนดโครงการและกิจกรรม เพื่อให้เกิดการพัฒนาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งให้กับประชาชน พัฒนาเครือข่ายการทำงานแบบบูรณาการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับผู้นำชุมชน ประชาชน และภาคีเครือข่าย เพื่อเป็นข้อมูลให้หน่วยงานภาครัฐนำไปใช้วางแผนงานโครงการและกิจกรรม ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ และเกิดการรักษาให้ยั่งยืน เนื่องจากเป็นโครงการและกิจกรรมที่คนมีส่วนร่วม และได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้มอบนโยบายให้ส่วนราชการมีการวางแผนการพัฒนาพื้นที่เป็นแบบแผนเดียวกัน โดยได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการจัดทำผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำและหมู่บ้านชุมชน แบบบูรณาการอย่างยั่งยืนจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 จากพื้นที่ 10 อำเภอ 104 ตำบล โดยได้โครงการทั้งหมดจำนวน 430 โครงการ จำแนกประเภทและขนาดโครงการออกมาเป็น โครงการขนาด S จำนวน 15 โครงการ โครงการขนาด M จำนวน 199 โครงการ โครงการขนาด L จำนวน 51 โครงการ และโครงการขนาด XL จำนวน 165 โครงการ จากการเสนอชี้เป้าโครงการกิจกรรมที่จะดำเนินการ เป็นโครงการที่จะตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนตามผังภูมิสังคม จังหวัดราชบุรีได้พิจารณาให้ตำบลหน้าเมือง ตำบลบ้านไร่ ตำบลดอนตะโก ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาตามผังภูมิสังคมจำนวน1โครงการ คือ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบริเวณคลองปากเตย พื้นที่ต่อเนื่อง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ขับเคลื่อนการพัฒนาตามผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำ หมู่บ้านชุมชน แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน จังหวัดราชบุรี กรมโยธาธิการและผังเมือง ผนึกกำลัง จังหวัดราชบุรี จัดกิจกรรมจิตอาสา โครงการพัฒนาแหล่งน้ำ ภายใต้โครงการพัฒนาตามผังภูมิสังคม โดยดำเนินการขุดลอกคลองปากเตย ความกว้างเฉลี่ย 15 เมตร ความลึกเฉลี่ย 3 เมตร ระยะทางประมาณ 1,100 เมตร เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลหน้าเมือง ตำบลบ้านไร่ และตำบลดอนตะโก สามารถเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำของชุมชนได้มากขึ้น จากการขุดลอกแหล่งน้ำเดิมประมาณ 33,000 ลูกบาศก์เมตร สามารถจัดเก็บและกำจัดวัชพืชต่างๆ ในแหล่งน้ำสาธารณะได้ปริมาณเพิ่มขึ้นมากกว่า 820 ตัน เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวดิน ประชาชนภายในพื้นที่ตำบลหน้าเมือง ตำบลบ้านไร่ และตำบลดอนตะโก ได้รับประโยชน์จากโครงการในครั้งนี้มากถึง 300 ครัวเรือน หลังจากดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถกักเก็บน้ำได้ สร้างแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในพื้นที่ เป็นที่รองรับน้ำที่เกิดในช่วงฤดูน้ำหลากน้ำท่วม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำให้ไหลสะดวกมากยิ่งขึ้น ลดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม การดำเนินงานโครงการในวันนี้ ถือเป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคีเครือข่าย ในการแก้ไขปัญหาตามความต้องการของพี่น้องประชาชน เกิดการพัฒนาเมืองอย่างเป็นระบบและยั่งยืน